สุภาพบุรุษและสุภาพสตรี Identity V คืนนี้ภูมิใจนำเสนอ น้องฉีใน skin มู่หลาน
ว่าไม่ไขแล้วข้าวหลาม skin นี่เนี่ยว่ามาไขไม้จิ้มฟัง
เอาไปเลย เอาไปเลยไปเลย เอาไปเลย เอาไปเลยไปเลยเอาไปเลย
ฮัลโหล สวัสดีชาวอาณาจักรชดีทุกคนเลยนะคะ วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Identity V แล้ววันนี้เนี่ยรีบฝึกบันเพื่อเตรียมรับ
เรามากันใน skin มู่หลานของน้องอาฉีนั่นเองนะคะส่งในตรงนี้เนี่ยพวกลือก็คงจะคิดใช่ไหมว่าคลิปนี้เป็นคลิปพากย์หรือเปล่า ว่าต้องบอกเลยว่าไม่อะเด๋อแม่งขี้เกียจจะไต เอาล่ะรัน ตอนนี้พี่มีคำถามรันเป็นคนจัดบ้านให้พี่ใช่ไหมเมื่อหลายวันก่อนนะรันแฮก ID พี่ไปใช่ไหม
รู้ได้ยังไงเขินเลย
แหมก็กูเป็นคนให้ ID ไปเองไหมล่ะแหม แล้วรันจัดบ้านให้พี่ใช่ไหมพี่ฝากรันจัดบ้านให้พี่ใช่ไหมไลฟ์นั้นอะ
ใช่
ไหนรันพาพี่ทัวร์บ้านพี่เองหน่อยสิแล้วก็ เอ็มม่าเธอก็ดีด้าเกินไป ช่วยอธิบาย concept ในการจัดบ้านให้พี่หน่อยได้ไหมคะเริ่มจากข้างหน้านี่เลยอ่ะ
เนี่ยนะ เอ๊ะมีแขกพนักงานต้อนรับนี่
อ้าวตอนนี้แมรี่กูกลายเป็นพนักงานต้อนรับแล้วเหรอ
เจ๊ พนักงานต้อนรับถือพัดตรงนี้ที่เซ็นชื่อที่ต้องเซ็นก่อน
อ๋อถือพัด เซ็นชื่ออ่ะเซ็นเข้าไป
เซ็นมางานเลี้ยง
ชะนี
นี่
ชะนีบ้าผู้จากอาณาจักรชะนีอ่ะเซ็น
แล้วในเซ็นทีละคนทีละคนสองคนนะ
อ่ะ เรียนเซ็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 น
อ่า อาเรลูนูจากอาเรลูนี่และอาเรลูนั่น
แล้วอะไรรูไหนวะ
อะ รู้ไหนวะ
อ่ะจี้เซ็นจี้เซ็น
จ่ อจี้ เซ็น อีจี้ร้านขายตัดเสื้อ
ฮะ
วัด
ตกลงขายหรือตัด <laughs> อ่ะลัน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 
รันเหรอคนแต่งห้องที่พี่คิวต้องภูมิใจ
<laughs>
A few minutes later.
อันนี้ต้นไม้เป็นต้นฮาโลวีน
อ่ะต้นไม้ เอ๊ะเดี๋ยวนะรันพี่บอกว่าให้แต่งธีมฮาโลวีนแล้วทำไมมีต้นคริสต์มาสอ่ะ
อันนี้แหละพี่ฮาโลวีนเห็นไหม ไปขึ้นมาขบวนต่อดีกว่า
เอาเด็กผีหายไปไหนมา2-3 วันเลยอะ
อ๋อโดนปอกแป๊กลักพาตัวมาค่ะพี
เอาห่ นูไปทำอะไรมาทำไมถึงโดนพี่ปอกแป๊กลักพาตัว
หนูไม่รู้ทำอะไรมาแต่หนูโดนลักพาตัวมาพี่
เอาเขาจะทำโดยไม่มีเหตุผลได้ยังไงเขาต้องมีเหตุผลสิที่ลักพาตัวหนูไปอ่ะ
นั่นสิหนูโดนลักพาตัวเพราะอะไรวะ
อ้าว
เหมือนผมจะเคยได้เห็นเสียงโวยวายวันนั้นอยู่นะ
หรอมันเกิดอะไรขึ้นครับ
อะไรว่าอะไรสักอย่างรู้ความรักแห่งราชการ
จริงเหรอปอกแป๊กมีความลับด้วยเหรอเนี่ย
ไม่รู้เป็นถัง อีดิดอีดอีดิดอีด
อะไร
ปิดปิดอีดิดอีดอีดปิด
กูเริ่มคุยกับคนในตี้กูไม่รู้เรื่องแล้วทุกวันนี้ กูเริ่มคุยกับไอ้พวกเวรนี่ไม่รู้เรื่องอะ
A few minutes later.
ยัง เฮ้ยเกิดสุสานเกิดสุสาน
แตกสองสวยพี่สวย
สวยพี่สวย
ฉันจะมาเลย
ไปอย่ายัง
ยังโอ้ยเขาทักทายเขาแตะติ๊กเกอร์ทักทายสวัสดีครับ
เอาอีก เดี๋ยวนะ โอ้โหมันล็อกเครื่องอ่ะเพราะฉะนั้น
เขาเดินไปสุสาน พี่คิว
อ่ะ
ไปสุสานพี่
ไม่ทันแล้ว เปิดกล่องอยู่
ไม่ทันแล้วพี่มาแล้วใช่ไหม
เปิดกล่องอยู่ ไม่เห็นได้ยินเสียงหัวใจเลย
เดี๋ยวเขากำลังไปพี่เดี๋ยวก็ได้ยิน
ไม่ได้ยินอ่ะ อุ้ยได้รักบี้ รักบี้รักใจรักใดเหมียวกุกอุ้ยเข้ามาแล้วเข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
ไอเอ๋มารี มารีเขาได้ตาแล้วนะเขาได้ตาเขาเห็นเลย
จริงเหรอ
ใช่
เธอมีดวงตาอย่างนั้นเหรอแมรี่
เหลือแค่ยายแล้ว
เธอมีตาแล้วยายเธออยู่ไหนแมรี่
ลองถามเขาดูว่ายายอยู่ไหนพี่
งาน
แมรี่บอกยาย
งานกูสุดหลอดกูนี่สุดหลอดเลยไม่ให้กินค่ะ
อยากกินข้าวหลาม อยากกินข้าวหลาม
ไม่ได้มีไว้ขายค่ะมีไว้ให้ดู
ทำไมอะอาฉี
ฮะวันนี้มีแต่ผลิตภัณฑ์สำหรับเซอร์เท่านั้น hunter ไม่มีค่ะ
ทำไมไม่มีอ่ะ
อ๋อมีให้สำหรับเซอร์มึงทำหน้าที่มึงไปเหอะมึงน่ะ
จะฟ้อง
แหม
ทำไมอ่ะก็คนมันอยากกินอ่ะ
เขาเดินมาทางไหนน่ะ
แต่ดูที่พี่ถือไม่น่าใช่ข้าวหลามนะพี่มันเป็นหอกนะพี่
มันเป็นหอกเหรอบ้าคิดไปเอง
มันเป็นหอกนะพี่
เราไม่มีตังค์เลยเหรอ
โอ้ย
เราไม่มีตังค์เลยเหรอ
พี่โดนตี
นี่เลยพี่
อยากจะถามว่า
ว่า
เร็วช้ากลาง
ช้าเร็ว
ปกติ
ปกติ
ปกติโอเค
ปกติปกติ
ปกตินะ
ปกติกูตายปกติกูตาย
แมรี่เดิน
อุ้ยโอ้โหได้เข็มเอามาทำไมเนี่ย อุ้ยโดด
อุ้ย
โอ้ยเมาส์มาสะบัดเมาส์สะบัดเอ้ยเมาส์สะบัดโทษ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 เมาส์สะบัดเมาส์สะบัด
บัตรขนาดไหน
สะบัดมากๆสะบัดแบบมากๆเมื่อกี้จู่ๆเมาส์ก็สะบัดแบบมากๆครับแม่งเอาตัวทองมาจริงด้วย
สะบัดมาก น้อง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 
โอ้เอาเหรอเอาเหรอเอาเหรอ เอา ไอเด็กผีคนที่สองจัดการที จัดการทีครับ
เออ
ลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาลุกขึ้นมา
มันจะกระจกพี่มันจะกระจกมันจะกระจก
เฮ้ยเอ้ยอยู่ดิ อยู่ดิโอ้ยเอ้ยเอ้าโอเคไม่โดนสวยโอ้โหจังหวะเมื่อกี้เนี่ยแบบสุดยอดจริงๆ
เอ อ
สุดยอดไปเลย กูพับไม้ไปก่อนกันพับไปก่อนหนึ่งอย่านะอย่าบิงนะอย่าบิงนะ เอ้ยอย่าเฮ้ยอย่า ชอบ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 เจ้าเจ้า
จะมีเงิน อันเดียว
เจ้า เจ้า
อ้าว
เจ้า
ฮะ
เจ้า
พี่เราจะส่งตังค์พร้อมกันอย่างนี้ไม่ได้
ฮะ ส่งตังอะไรวะ
<laughs>
ส่งไปแล้วอ่ะทำไงดี
เอาซื้อน้ำหอมทิ้งไว้ตรงนู้นจิบหายละพี่ซื้อน้ำหอมทิ้งไว้พี่ลืมหยิบกลับมา
เฮ้ยขโมยนะ
ไม่เป็นไรงั้นพี่กด F2 เอ้ยอะไรของกูเนี่ยแป๊บนึง กดผิดครับ มึงใช้แม่งก่อนแล้วกัน กดก่อนกดก่อนได้เปรียบพวกทุเรศ กดก่อนได้เปรียบ มีใครเห็นน้ำหอมหรือเปล่าวางทิ้งไว้แถวนั้นน่ะ
อยู่ตรงศพหนูเนี่ย
เหรอ
เนี่ยข้างหน้าเนี่ยข้างหน้า
งั้นรอแป๊บนึงรอแป๊บนึงรอแป๊บนึง รอแป๊บนึงรอแป๊บรอแป๊บรอแป๊บเดี๋ยวกลับไปเดี๋ยวกลับไปรอแป๊บรอแป๊บรอแป๊บเอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะ เฮ้ย เฮ้ยตา เฮ้ยตาไม่โดนหรอกนะ
อ้าว
ไม่โดนหรอกนะ
ไอ้นะเด็กสาวเบอร์สอง
ว่าบอกว่าอย่ามายุ่งกับว่าตกลงมึงเอาอะไรมาวะเนี่ย
คิวอะไรน่ะ
พี่ว่าตัวทองแน่เลยวะพี่ไม่กล้าแบบ เอ๊ะเนี่ยพี่ว่าไม่มีบิงมองตาก็รู้ใจไม่มีบิง
ไม่ต้องรู้แล้วแหละพี่
อะ
ไปตาหน้าแล้วกัน
พี่เมาส์สะบัดไปทีนึงอะ คือพี่วางขนมเอาไว้ใช่ไหมแล้วพี่สะบัดเมาส์ไปโดนถุงขนมเมื่อกี้แหละแล้วมันก็สะบัด
รูปพี่สวยมากเลยอะ
แล้ว ขนมก็เลยตกของพี่คืน
ไม่แล้วแบบเมาส์มันติดอะแล้วพี่หันจอแบบปุ๊บปุ๊บปุ๊บเลยอะเมื่อกี้
ผมก็มาขายข้าวหลามเหมือนกันครับแต่ข้าวหลามใหญ่กว่า
เอ
บ้องใหญ่
ยอยากได้บ้องเหมือนกันน่ะแต่เล็กลงกว่านี้ได้ไหม อยากได้บ้องแต่เล็กลงกว่านี้บ้องที่มันฉายลำแสง lightsaber ออกมาได้อะครับ ผมอยากได้
บ้อง
I want
บ้อง บ้องบ้องนี้เหรอครับบ้องนี้เหรอครับ
เออบ้องนั้นแหละครับขนาดกำลังพอดีพอดีคำ
อ๋อได้เลยครับได้เลยครับ
บ้องเมื่อกี้ใหญ่เกินไปลูกค้าไม่ชอบค่ะ
A few minutes later.
โอ้ยเครื่องข้างหลังเราล็อกว่ะข้างหลังเราล็อกว่ะ
หน้าโรงงานพี่หน้าโรงงานหน้าโรงงานหน้าโรงงาน
โอเคโอเคแล้วมันเดินไปไหนอะ
เดินมาตรงแท้งน้ำ
ฮะ
ไปตรงกลางมาทำแผ่น
ไม้สามแผ่นเออว่ะเออมันเดินไปบ้านเล็กเดินไปบ้านเล็กเออจังหวะนี้เราสวบ
ใช่ นี่พี่
จังหวะนี้เราสวบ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 เออสวบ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 
มันรันเสียใจมาก รันเสียใจมาก
เอ๊ะ
พี่ว่าเขาเห็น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 
พี่จี้ พี่จี้ส่งจดหมายให้หนูทำไม
พี่ว่าเขาเห็นดูด้วยนะดูฝากดูด้วยฝากดูด้วยมันเดินมาแล้ว
เลือกผิดคนน่ะ เดินมาทาง
เดินมาทางเรานี่แหละแหม
อ๋อจริงเปล่าพี่
จริง เงาเขาอยู่ไหนอ๋อเงาเขาอยู่นู่นสวยครับขอบคุณครับ
อุ้ยทำไมดึงไม่โดน
มีใครมีเงินไหมครับ
เงา รันมีรันมี
จังหวะนี้หน้าด้านปั่นได้ไหมถ้ามันไม่ได้ไล่อ่ะถ้ามันไม่ได้ไล่น่ะ
ได้เลย
โอเค
น้องปั่นอยู่
โอเคขอบคุณมากเลยครับ อุ้ยเดินมาแล้วว่ะ
เดินไปหาแล้วพี่
ไปแล้วนะไป
โอเคครับ ว้าว เฮ้ยคิวเอา perk อะไรมาวะเนี่ย
ให้เอาอะไรมาพี่
พี่เริ่มไม่แน่ใจแล้วพี่เอา perk อะไรมา
พี่เอาอะไรมาพี่
มีไฟมีเอฟเฟกต์หรือไม่
โอ้ยพี่มี
มาเธอ เอฟเฟกต์
แต่มันจะกระจกแล้วนะ ขอบคุณครับ ขอให้เป็นเจ้าคนนายคนเอ้ยแม่งเอาตัวทองมาสวยเสกกู เอาตัวทองมาอย่างนี้ก็เสกกู เปรี้ยวปากเลย มีเงินไหม
อร่อยไหม
พวกลือมีใครมีเงินสักคงไหมส่งมาให้ว่าหน่อยว่าอยาก
ลุงมีนะฮะ
โอเคส่งมาเลยขอบคุณมากมีโอกาสจะเนรคุง มีโอกาสจะเนรคุงได้น้ำหอมแล้ว ว่าทำอะไรก็ได้แล้วตรงเนี้ย ว่าสามารถทำอะไรก็ได้ว่าเป็น working woman
แมรี่ไปอยู่ด้านหลังตูดนะคะ
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว เฮ้ยอะ จังไงจังไงจังไงเฮ้ยอะ กระจกมึงอยู่ไหนวะโอ้กระจกอยู่นู่นโอเคว่ามานี่กระจกอยู่นู่นว่าก็มานี่จังหวะนี้แหละเออลำเข้าลำ
นี่ไง
ลำข้าวหลาม
เขาอยากกินข้าวหลาม
ฉันนะสิฉันนะสิเอ๋
ข้าวหลาม
ฉันนะสิฉันนะฉันนะสิฉันนะสิ เอ้ยเอ้ย
ข้าวหลาม
ใครๆก็อยากกิน
ข้าวหลาม
ข้าวหลามข้าวหลาม
เดี๋ยวนี้
สวยสวยสวยทำไปทำไป เออนั่นน่ะสิข้าวหลามถ้าสี
ชาเขียว
ข้าวหลามรสมิ้นท์ข้าวหลามรสมิ้นท์
รสมิ้น ไม่เอามิ้นท์นะ
เอาข้าวหลามชาเขียวก็ได้ข้าวหลามชาเขียวก็ได้
ไม่ชอบกินมิ้นท์ไง
ทำไมอ่ะอร่อยออก
มันเย็นปากมันยาสีฟัน
ไอ้ข้าวโอ้ยโอ้ยชาเขียวก็ได้ถ้าอย่างนั้นข้าวหลามมัทฉะข้าวหลามมัทฉะ
อ๋อแต่อร่อยแต่อร่อยให้อภัย
อร่อยอร่อย
ข่าวว่าพี่ดาไม่กินชาเขียวไม่ใช่เหรอคะ
ทำไมอ่ะชาเขียวมันไม่อร่อยตรงไหนอ่ะ เออไม่ได้เลยนะชาเขียวจะอร่อย อร่อยขนาดนี้ เออนั่นแหละฉายไปฉายไปแตกไหมแตกไหมแตกเปล่า
แตก
แตกเออสวยนะแตก
แตกเลย
นะแตกเลยเฮ้ยมีปิดหน้าต่างว่ะ จังหวะนี้แหละกูควงข้าวหลามต่อกูควงและลำข้าวหลาม รู้จักข้าวหลามกุมภาวาหรือเปล่าต้องลำขายด้วยนะลำขายข้างถนนนะ
ยังไงพี่ลำยังไงอะ
ลำแบบนี้เลย ตุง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 ตาตาตาตุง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 ตาตาตา
ตาตาตา
เออ แมรี่ฮะทำไมแมรี่เขาดูเหมือนตามผู้ติดตามคิววะคิวไม่ได้คิดไปเองใช่ไหมเนี่ย
ไม่รู้
เอาไปอุ้มราชาหรือเปล่า
เกมหน้าแล้วแหละ
อ้าวเดี๋ยวก่อนกูยังไม่ได้ขายข้าวหลามดีๆเลย กูมัวแต่ลำกูลำหนีลูกค้าอยู่เมื่อกี้นะ แม่เจ้า
ถ้าหากว่าดูคลิปแล้วชอบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้คิวด้วยนะคะ